ดูเหมือนว่าสังคมจะลืมเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่เห็นในคราบน้ำมันที่อยู่บนทะเลแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผลกระทบที่เกิดจากน้ำมันรั่วไหลเนี่ยปัญหาก็ มีผลกระทบตามมาเยอะแยะ แล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยอะค่ะ เหมือนว่ามันโดนปิดบังข้อมูลตั้งแต่ปริมาณน้ำมันรั่วเรื่องการใช้สารเคมี เรื่องของไอ้เรืออะไรนะคะเรือที่ขนถ่ายอะมันหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ผ่านมา ก็ยังไม่มีหน่วยงานราชการออกมาพูดเรื่องนี้มีแต่ปตท. คือมีแต่ PTTGC อะค่ะ คนที่ทำน้ำมันรั่วเนี่ยเป็นคนออกมาพูดเองว่า น้ำมันรั่วแค่น้ำมันรั่ว 50,000 ลิตร ใช้สารเคมี 32,000 ลิตร ตอนนี้เนี่ยท่อเนี่ยปัญหาของท่อไม่ได้อยู่ที่เขาปัญหาของท่อเนี่ยเป็นที่โรงงานที่ผลิตเลยว่าท่อไม่ได้มาตรฐานนะคะ ซึ่งอันนี้ทุกคนไม่มีสังคมเนี่ยเคลือบแคลงใจมาก เพราะสังคมอยากให้มีคนกลาง ที่ไม่ใช่ปตท.อะค่ะ แล้วไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับปตท.เนี่ย เป็นคนมาอะไรนะคะมาตรวจสอบข้อมูลพวกนี้ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มีการชี้แจงอะไรจากหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบแล้วก็ดูแล แล้วอันที่สองก็คือว่าผลกระทบที่มันตามมาเนี่ยตอนนี้คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือทั้งเสม็ดทั้งชาวประมงแล้วก็คนที่มีอาชีพที่อยู่กับการท่องเที่ยวอะค่ะ ถ้าของในเชิงของประมงเนี่ยชาวบ้านเนี่ยจะเจอปรากฏการณ์ในพื้นที่เยอะที่มันเห็นอะไรนะคะร่องรอยของคราบน้ำมันนะคะ อย่างเช่นมันก็จะมีปลาตายขึ้นมาติดชาวบ้านไปวางอวนวางลอกเนี่ยยกลอกขึ้นมาไอ้ปะการังเนี่ยก็จะมีอะไรนะคราบน้ำมันดำๆเต็มไปหมดเลย แล้วสิ่งที่ชาวบ้านเห็นชัดเจนก็คือว่าผลผลิตทางประมงของเขาเนี่ยมันลดลงชัดเจนนะคะถ้าดูเผินๆเหมือนมันหายไปไงแต่ไอ้ตัวสารที่มันอะไรนะคะสารที่มันกำจัดคราบน้ำมันนะคะจริงๆแล้วมันไม่ได้กำจัดคราบน้ำมันนะมันเพียงแต่ให้ทำให้น้ำมันเนี่ยมีขนาดเล็กลง เสร็จแล้วพอน้ำมันมีขนาดเล็กลงเนี่ยมันก็เล็กลงหลายขนาดบางอันมันก็ยังใหญ่อยู่ถ้าใหญ่อยู่เนี่ยมันก็ตกลงไปอยู่ใต้อะไรนะคะ ใต้ท้องทะเลอะค่ะเสร็จแล้วอันที่มัน มีขนาดเล็กมากมันก็จะไปอยู่ในกุ้งหอยปูปลาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ได้หายไปนะเพียงแต่มันย้ายจากข้างบนเนี่ยลงไปอยู่ข้างล่างหรือว่าย้ายจากข้างบนเนี่ยลงไปอยู่ในสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในห่วงโซ่อาหารทางทะเล ซึ่งมันเป็นการสร้างปัญหาที่เลวร้ายกว่าค่ะเพราะมันมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในต่างประเทศเนี่ยพบว่า เขาทดลองเลยค่ะว่าเอา น้ำมันธรรมดาแล้วก็น้ำมันที่มีสารกำจัด คราบน้ำมันตัวที่เราใช้อะค่ะที่ชื่อสลิกอนเนี่ยเขาทดลองเลยว่าอันนี้เอาไปทดสอบกับปะการังก็พบว่าอันที่มีแต่น้ำมันอย่างเดียวเนี่ยปะการังตายน้อยมากแต่อันที่มีทั้งน้ำมันแล้วก็สารกำจัดคราบเนี่ยปะการังเนี่ยตาย 70-80% เลยค่ะ ซึ่งตัวเหมือนว่าตัวน้ำมันมันก็มีพิษแล้วเราเพิ่มในตัวสารขจัดคราบมันก็มีพิษเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทั้งหมดนี้มันไม่ได้ไปหายไปไหนมันตกลงไปอยู่ข้างล่างแค่นั้นเองเพียงแต่เรามองไม่เห็น เราก็ อาจจะไปเชื่อปตท.ว่าอะไรนะคะปตท.ว่า น้ำทะเลมันใสแล้วอาหารมันปลอดภัยแล้วแต่ในความเป็นจริงเนี่ยตอนนี้ที่เสม็ดก็ไม่มีคนไปเที่ยวเลยอะค่ะ
อืม
อาจารย์เพิ่งไปเสม็ดมาอาทิตย์ที่แล้วไม่มีคนเที่ยวซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบกับ หมดเลยก็หมดเลยอะไออาชีพที่เชื่อมโยงกับไอธุรกิจท่องเที่ยวหมดเลย
นะ แม่ค้า
เขาจัดงานกินอาหารทะเลฟรีไป2 ครั้งแล้ว
อืม
ปรากฏว่าไม่มีคนไปกินฟรีเลยมีแต่กรรมการผู้จัดการใหญ่ของปตท.กับผู้ว่าราชการจังหวัดได้ไปกินโชว์อยู่
อ่า
ปัญหาคือถ้าเราดูจากลักษณะทางกายภาพดูน้ำทะเลดูอะไรอย่างเงี้ย เที่ยวได้ แต่ตอนนี้เนื่องจากมันใช้วิธีการอย่างเงี้ยค่ะวิธีการลงไปพิสูจน์ว่าน้ำสะอาดโดยการว่ายน้ำของรองนายกรัฐมนตรีบ้างใช่ไหมคะคุณปลอดประสบหรือว่าใช้วิธีการจัดเทศกาลอาหารทะเลแล้วบอกว่าอาหารทะเลเนี่ยสะอาดคนก็ไม่อาจารย์ว่าคนมันก็ไม่อะไรนะ ไม่มั่นใจจริงมันต้องตรวจทางวิทยาศาสตร์นะคะว่า
ไม่มั่นใจ
มีอะไรปนเปื้อนหลงเหลืออยู่ไหมมีอะไรนะมีสารปนเปื้อนตกค้างในอาหารทะเลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเอออย่างนี้จะเล่นน้ำได้อยู่ไหมครับอาจารย์
เล่นน้ำบางจุดที่กรมควบคุมมลพิษตรวจอย่างเช่นอ่าวพร้าวเนี่ยก็ยังมีค่า มลสารบางตัวเกินค่ามาตรฐานก็คือเล่นน้ำไม่ได้บางจุดนะจุดเดียวที่เขาตรวจค่ะ